คลิปนี้คือคลิปที่ผมตัดมาจากไลฟ์สดของวันนี้นะฮะ และ map ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั่นก็คือ map Anime Champions Simulator map นี้ผมไม่ได้เล่นมาประมาณเอ่ม <laughs> ช่างมาแล้วกันคุณผู้ชม นึกไม่ออกเอาเป็นว่าไม่ได้เล่นนานมากๆเลยนะฮะ คลิปนี้ผมจะมาสุ่มแคปซูลที่ผมมีอยู่ทั้งหมดนะฮะ รวมถึงการใส่โค้ดทั้งหมดแล้วณตอนนี้นะ มาดูซิว่าผมจะได้อะไรบ้าง ถ้าการฟาร์มเองมันเหนื่อยมาใช้บริการร้านเราได้นะ ร้าน EZCry Store มีบริการรับฟาร์มสุดแจ่มและยังจำหน่าย ไอ ดี สุดคุ้มอีกด้วย ใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ พี่มีของอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือใส่โค้ดหมดแล้วด้วยนะครับ เรามาเปิดกันดีกว่าทุกคน มันจะเกลือหรือว่ามันจะไม่เกลือวะ เดี๋ยวพี่จะเปิดจากอันแรกมาก่อนเลยแล้วกัน ไล่เรียงลำดับไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้แล้วกัน Dragon Summon อันนี้คือเกลืออยู่แล้ว ไม่ต้องหวังนะครับเอ้ย เปิดแบบ เปิดแปดอันได้เลยเหรอ ก็เปิดได้หมดเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามัน <laughs> มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เปิดไป ทีเดียวไปเลย แปดอัน เกลือหรือไม่ แปดอันเลยนะ ปึ๊บ นี้ Easter Summon อันนี้โคตรเยอะ โอ้ มีโอกาสได้ตัว เอ่อ ตัวระดับใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เปิดทีละอันแล้วกันนะ เพื่อจะได้ลุ้นหน่อย <laughs> เปิดทีละสองก็ได้ เดี๋ยวมันจะนานไป เอ๊ะ อืม ทีละสองแล้วกัน เดี๋ยวมันนานไปเนาะ ไป พี่จะเล่น map เอ วี ที่จะเปิดไหมเล่นครับ เล่นเล่น Anime Last Stand ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วย เพราะว่า ไม่รู้ดิ อัปเดตนี้ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ มันฟาร์มยากไปหน่อย ตรง Marine อะฟาร์มยากอยู่ โอ้ ว้าว อันนี้ตัวแรกที่เรามาเที่ยวได้มานะครับ เป็น Hammer Bunny ทุกคน ไป เปิดต่อ ก็ยังไม่ได้ godly นะฮะ เปิดต่อเลย ปึ๊บ มันไม่มีแอนิเมชันพิเศษเลยทุกคน หมายความว่ามันเกลือนั่นแหละ สรุปแล้วว่าเกลือทุกคน แอนิเมชันพิเศษไม่มาเกลือ ไม่ต้องคิดเยอะเลย ปัดโถเอ้ย กลับมาเล่นก็เกลืออยู่ดี แต่ไม่เป็นไรครับ ความเกลือคือเรื่องธรรมชาติ ใช่ไหม อ่ะ เปิดต่อไป ต้องเปิดตั้งเก้ารอบนะ กว่าจะครบอ่ะ เปิดยาวๆอ่ะ ดูดิ เกลือป่ะวะคุณผู้ชมรอบนี้ <laughs> ขอให้ไม่เกลือได้ไหม แต่ว่าแอนิเมชันพิเศษไม่มานะครับ ก็ได้เลยฮะทุกคน โอ้โห หวานหวาน เค็มๆ ไป เปิดอีก ดูดิ ยังเกลืออยู่หรือเปล่า เกลือไหม เปิด โอ้โห เกลือ คือถ้ามันได้ตัว godly อะทุกคนแอนิเมชันพิเศษมันจะมาเว้ย อันนี้ไม่มา เป็นเกลือไง เนี่ย โคตรเค็มเหลืออีกเก้าครับ เหลืออีกเก้าแล้ว อีกเก้านี่คือดูทรงแล้วก็น่าจะเกลือ พี่กลับมาเล่นแล้วล่ะครับใช่แล้ว กลับมาเล่นอัปเดตนี้ครับแล้วก็จะทำ Noob to Pro ต่อ Noob to Pro ก็อาจจะแบบอาจจะแปลกๆนิดนึงอยู่ๆก็ข้ามอัปเดตนี้เลยเออแต่ว่าก็ตามนั้นแหละ โอ้โห เกลือจัด <laughs> ท้อใจว่ะ ท้อใจว่ะคนดู เฮ้ยนี่มันเปิดทีละอันไหมเนี่ยอ๋อเปิดทีละสองแล้วถูกแล้ว เปิดไปเลยห้าอันมาดูซิว่ามันจะเกลือหรือเปล่าห้าอันเลยนะเว้ย แอนิเมชันพิเศษไม่มา <laughs> จะว่า เฮ้ยอันนี้ไม่เอ้ย เฮ้ยหรือว่ามาวะเนี่ย มาปะมาปะเฮ้ย ใช่ปะวะทุกคน แปลกๆเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนแอนิเมชันพิเศษมา เนี่ย เอาแล้วเออเตะ เรียบร้อย godly มาแล้วครับ <laughs> เอาว่านี่ โอ้โห Godly Hammer Bunny ได้แล้วครับหนึ่งตัวตบมือ โอ้โหดีใจมาแล้วได้เลยว่ะ oh my god ยิ้มเลย สวัสดีครับพี่จำผมได้ไหมอ่าจำชื่อได้ครับแต่ว่าโปรไฟล์เราเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม สบายใจแล้วครับคนดู <laughs> ได้ก็หลีมาแล้วแม่ ถือว่าไม่เกลือนะก็ตายก็ตายครับก็ตาย ได้ก็ตายตัวรับเป็นโดฟามิงโก้เหรอครับ พี่ไม่รู้ว่าตัวอะไรดิเออน่าจะโดฟามิงโก้แหละดูจากผมแบบนี้แล้วนะครับ skinhead อ่ะ อ่ะได้มาเป็นน้องกระต่ายครับ ไหนแล้วนะนี่น้องต่าย มันมีล็อกไหมเดี๋ยวล็อกไว้เลยล็อกได้ปะวะ เฮ้ยมันล็อกไม่ได้นี่หว่าลืม <laughs> โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง ได้น้องบันนี่มาแล้วเดี๋ยว up level นะครับแล้วก็ทำให้เป็นหลายๆดาว อ่ะเปิดต่อเปิดต่อ Galaxy หนึ่ง summon ครับ let's go ไปโอ้โห Galaxy หนึ่ง summon คือผมมีเกือบทุกตัวแล้วยกเว้นออมไมแล้วก็ไอตัวสีแดงนะครับตัวสีแดงไม่รู้ว่าดับไม่รู้ว่าระดับอะไรนะพี่ยังไม่เคยได้นะครับ เดี๋ยวเปิด ทีละอันแล้วกันนะครับอันนี้มันมีน้อยใช้สอยแบบประหยัด <laughs> มีน้อยจัดอะ กดรูปล็อกเอาล็อกได้เหรอเออเดี๋ยวต้องล็อกทิ้งไว้จำไม่ได้เลยเห็นไหมแบบเออมันล็อกได้หรือเปล่าวะลืมหมดเลยเนี่ยเล่นไงแบบนี้ <laughs> ไม่ได้เล่นนานเกิน ลืมหมดแล้ว อันนี้เกลือครับ ได้กิยูมาก็ดีครับได้กิยูมาถือว่าดีเลย จะได้ทำสองดาว จะได้อัพดาวเป็นสามดาวเออมันต้องเป็นสามดาวแล้ว โอเคดูซิตัวต่อไปตัวอะไร แต่ว่าก็ไม่มีแอนิเมชันพิเศษนะครับและแน่นอนว่ามันก็คงจะเกลือ อย่าได้ออไมอ่ะขอได้ไหมออไมตัวจะได้ไม่ซ้ำกัน โอ้เอ้า ตัวอะไรอ่ะทุกคน อันนี้ตัวอะไรอ่ะ เจนเคน ตัวอะไรอ่ะ What the heck ฮะเอาเปลี่ยนชื่อเหรอ อันนี้คือเปลี่ยนชื่อเหรอตอนแรกพี่จำได้มันมันไม่ได้ชื่อนี้นี่ สงสัยเปลี่ยนชื่อนะครับเดี๋ยวล็อกไว้ก่อนเอามันล็อกอยู่แล้วนี่หว่า เออก็นึกว่าตัวอะไรเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อนี่เองปะโถถัง ตอนแรกไม่ได้ชื่อนี้นะพี่จำได้ มันไม่ได้ชื่อนี้แหละ จำได้อยู่นะครับ มันต้องชื่ออื่น อ่ะเปิดต่อครับ อันนี้มีอยู่สอง Galaxy หนึ่ง summon เหมือนเดิมอันนี้ แค่แยกกันแยกแยกกล่องกันก็งงเหมือนกันเนาะแยกกล่องทำไมวะเนี่ย ดูดิเป็นไง ฮึบ เกลือ เกลือแบบไม่ต้องลุ้น เกลือเกลือแบบไม่ต้องลุ้น ได้กับตันมาครับอ่ะไปต่อไป ดูสิขอดาวตกอีกรอบนึงได้ไหม ดาวตกมา เฮ้ย มา มา ยังไง โอ้ ดาวไม่ตก <laughs> แอนิเมชันอย่างนานอะแต่ดาวไม่ตก เออน่าจะเป็นเอ่อกรเหมือนเดิมกรกรกรเหมือนเดิมนะครับได้โอ้ยกรเหมือนเดิม Galaxy สอง summon อันนี้คือขาดหลายตัวมากเลยนะครับได้อันไหนก็ถือว่าโอเคเลย เพราะว่าไม่ได้เล่นประมาณนั้นเลยแหละครับ <laughs> ไม่ได้เล่นโคตรนานเลยแหละ ดาวตก ดาวตก เฮ้ย โอ้ ดาวปกติครับดาวไม่ตก โอเค ดวงแย่หน่อยอันนี้ อ๋อแต่เป็นตัวใหม่ครับตัวนี้เรายังไม่เคยได้ครับ วิสาดคิงครับจาก Black Clover ใช่ไหมอันนี้ ยังไม่มีพอดีเลย ถือว่าได้ตัวละครใหม่ ดาวตก เฮ้ย โอเคดาวไม่ตก <laughs> เกลือ ตัวอะไรเอ่ย โอ้ย ฟรีเซอร์ปะ ฟรีเซอร์ฟรีเซอร์ ได้ฟรีเซอร์มา พี่จะกลับมาเหรอครับใช่ครับก็กลับมาเล่นอยู่ เล่นเกมนี้ให้ดูหน่อยครับเล่นไปแล้วครับ Legacy Peach เป็น Noob to Pro เล่นไปแล้วครับ ดูในคลิปล่าสุดเลยเล่นจนเวลตันแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรเล่นต่อแล้ว อันนี้ยังเปิดได้ต่อนี่หว่าลืม อ่ะเปิดต่อ พี่ครับซื้อ game pass ไหนดีระหว่างเปิดไข่ได้เยอะกับสุ่ม buff เร็วเปิดไข่ได้เยอะครับ ดีตลอด ดีดี พี่ได้อ่านมังงะล่าสุดของยูจิไหมไม่ได้อ่านครับ อ่านไปถึงเอออุ้ยไอ้นี่มันซงจินอู อ่านไปตอนถึงตอนสองร้อยกว่า ตอน พี่อ่านเป็นอิงอ่ะเออพี่อ่านเป็นซับอิงอะครับ จำไม่ได้นะว่าถึงตอนที่เท่าไหร่แต่อ่านไปไกลแล้วอ่ะเอาเป็นว่าผ่านผ่านตอนครึ่งท่อนแล้วอ่ะใช่ครับ อ่านไปไกลประมาณนึง เกือบถึงตอนล่าสุดแล้วมั้ง อันนี้ก็เกลือแฮะ แต่ก็เป็นตัวที่เป็นตัวละครที่เรามันไม่มีสักตัวเลยเลยนะครับลิ้นพัน อันนี้ตัว โอเค ช่างมัน มันได้ตัวเดียวอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชอบทุก map ที่มีพี่ซงจินอู เอ วี ก็มี มีทุก map ครับ มันเป็นอนิเมะดังมากๆ ไม่แปลกที่จะมี Legacy Piece อัปเดต ศูนย์จุดห้า แล้วครับ เวลตัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอาเวลตันมาเพิ่มอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวรออีกอัปเดตหนึ่ง อันนี้เปิด โอ้โห อันนี้เปิดเก้าไปเลยก็ได้ครับ การันตีเนาะทุกคน แม่งเอ๋ย การันตีซะขนาดนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็แปลกแล้วนะครับ เอาจริง <laughs> แต่ว่าอยากได้ godly อะทุกคน ได้ปะเนี่ย ดาวตกโคตรเยอะเลย ได้ปะวะ เฮ้ย ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชม ได้ครับ godly อีกตัวหนึ่ง เป็นไง เป็นไง <laughs> เป็นไง เอาเรื่อง godly มาอีกหนึ่ง godly คริโตปะเนี่ย ผมว่าใช่ นี่ไง godly คิริโตะนะครับ เอาว่ะ ได้ godly มาสองเลยว่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมคิดว่าผมดวงดีหรือเปล่าครับ ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่านี่คือน่าจะดวงดีที่สุดแล้วนะครับของผม ปกติผมจะมี godly cosmic แค่ตัวเดียวเองนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมได้ godly cosmic มาถึงสองตัวเลยนะบอกโอ้โห oh my god ดวงดีมากๆเลยนะฮะ ใครได้ตัวใหม่ๆอะไรบ้างแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์มาอวดกันได้นะครับ คลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบนะครับ ฝากกันกดไลค์ด้วยละกัน และถ้าชอบมากๆนะครับ ฝากกันกด sub ด้วย ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ